มีน้องๆหลายคนบอกให้พี่สอนโหลดหน่อย พี่เอารหัสตอนเข้าเกมยังไง ถามกันมาเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะมาสอนให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ก่อนอื่นไปพิมพ์ใน Google ว่า Free Fire Advance แค่นี้มันก็เจอแล้ว กดไปก็จะเจอตัวเนี้ยของ Garena นะคะ ให้น้องๆกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ น้องให้น้องกดล็อกอินไปเลยค่ะ น้องอยากล็อกอินทางช่องทางไหนก็ล็อกอินเลย แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้ ตรงนี้จะสำคัญนะคะ ให้น้องคัดลอกรหัสที่ได้จากตรงนี้ไปใส่ในเกมอีกครั้งหนึ่ง รหัสตรงนี้จะเป็นของใครของมันนะคะ ไม่ต้องคัดลอกของพี่ไปนะ คัดลอกแล้วก็โหลดเลย มันอาจจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็โหลดโหลดไปเลย <laughs> นี่แล้วก็รอจนกว่าจะโหลดเสร็จ โหลดแล้วเขาก็จะให้เราตั้งชื่อก่อนเลยนะ พอตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้ หน้านี้แหละที่เราจะต้องใส่รหัสตรงนั้น ใส่รหัสที่เราคัดลอกไว้นั่นแหละ แล้วเราก็เข้าได้เลย เซิร์ฟนี้ก็จะทำให้เรารู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับการปรับปรุงสมดุลของเกม มาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อันดับแรกที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ช่องค่ะ ช่องกลยุทธ์ตรงเนี้ยเห็นปะ จากเดิมอ่ะมันจะมีแค่สองช่องใช่ไหม ตอนนี้มีถึงห้าช่องแล้วทุกคน เราจะตั้งค่าแยกเอาไว้เล่นเฉพาะโหมดธรรมดาหรือว่าโหมด สี่ สี่ก็ได้ พี่ว่ามันก็สะดวกดีนะ แล้วมันก็มีการปรับตัวละครใหม่อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยอะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่มา มาบอกว่ามันปรับอะไรบ้าง ส่วนคนที่จะโหลดมาลองเล่นดูก็ไว้มาเจอกันที่ Free Fire Advance นะ